สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาสอนการปลูกต้นอ่อนอะไรคะ
ต้นอ่อนทานตะวันแล้วก็ผักบุ้ง
ใช่ด้วยจากชุด Microgreen DIY นะคะของ Tasty Organique โอเคมี2ชนิดซึ่งในถาดเนี่ยก็จะประกอบด้วยถาดพลาสติก1อันนะคะแล้วก็ถุงใหญ่ๆถุงใหญ่ๆเนี่ยจะเป็นดินมี2ถุงนะคะแล้วก็ในถุงเล็กจะเป็นเมล็ดซึ่งมีเมล็ดอะไรบ้าง
ผักบุ้ง
กับทานตะวันออร์แกนิกนะคะของเราเนี่ยเลือกเมล็ดมาอย่างดีเลยเป็นเมล็ดออร์แกนิกที่ไม่ใส่ สารเคมียาเคมีนะคะแล้วก็มีโอกาสขึ้นสูงมีโอกาสโตสูงนะคะมีคำแนะนำนะคะในการปลูกแล้วก็มีสเปรย์นะคะเอาไว้ฉีดก่อนทำเราก็ต้องเอาเมล็ดนะเรามี2เมล็ดอันนี้เมล็ดอะไร
ผักบุ้ง
ผักบุ้งอันนี้ทานตะวันนะคะเราไปแช่น้ำก่อนถ้าผักบุ้งเนี่ยเราแช่1วันเลย24ชั่วโมงนะคะส่วนทานตะวันแช่แค่12ชั่วโมงค่ะโอเคมาเริ่มกันเลย อันนี้ก็จะเป็นดินนะดินจะอยู่ในถุงใหญ่นะคะเวลาเราทำเนี่ยก็จะมีถาดเรา1ชุดปลูกได้2ครั้งนะคะเราก็เอาดิน เทเลยเทไม่ต้องหมดนะเกือบหมดนะเหลือไว้นิดนึง เทเลยค่ะ เอามือเกลี่ยเลยเกลี่ยให้เท่าๆกัน เก่งมากใช่ เสร็จแล้วเราก็เอาเมล็ด โรยเลยเอาเมล็ดโรยเลย นี่ก็โรยไม่ต้องหมดนะเพราะเราต้องเก็บไว้คลุมดินตอนหลังอีกที เกลี่ยให้เท่ากันก่อน ถาดพลาสติกจะเป็นแบบนี้นะของเราเลือกถาดแบบไม่เจาะรูนะก็คือวางในบ้านได้นะคะมันไม่หกเลยเธอนะ โรยให้หมดเลยค่ะเวลาโรยเนี่ยอย่าให้เมล็ดมันซ้อนกันนะไม่งั้นมันจะขึ้นแน่นๆนะคะ โรยแบบให้ห่างๆกันหน่อยโอเคไม่ซ้อนทับกันเดี๋ยวให้เมล็ดไม่ทับกันนะ เสร็จแล้วเราก็เอาดินที่เหลือนะ ทำอีกทีเลยเทลงเลย เทเลย ดินที่เหลือนิดนึงอ่ะเททับลงไป อันนี้คือคลุมดินนิดหน่อยเพื่อให้มันแบบเก็บความชื้นได้ดีนะคลุมเมล็ดนิดนึงค่ะไอ้แค่เอามือเกลี่ยเลย เลอะเทอะนิดหน่อยไม่เป็นไร โอเค เสร็จแล้วทำไงต่อ อันนี้สเปรย์นะคะจะมีขวด100 ซีซีแล้วก็ใส่น้ำนะฉีดเลยค่ะ นี่เวลาฉีดก็คือฉีดให้แบบมันให้ดินน่ะมันออกไปข้างๆเมล็ดนะคือมันเหมือนแบบมีความชื้นนะไม่มีแบบไม่มีดินมาทับเมล็ดเยอะๆนะทำให้เสร็จสมมติเราทำเสร็จละทำ2อันนะถ้าสมมุติซื้อ2ถาดเนี่ยเราจะเอาถาดมาซ้อนกันเพื่อให้เวลาเมล็ดที่มันโตเนี่ยมันจะขึ้นเท่าๆกันสูงเท่าๆกันนะแต่ถ้าเกิดมีถาดเดียวเนี่ยเราใช้กระดาษคลุมทับได้ใน2วันแรกเนี่ยเราจะคลุมกระดาษทับเลยนะไม่ต้องให้เจอแสงแดดนะ2วันนะคะให้ต้นอ่อนมันแข็งแรงก่อน โอเค สมมติซื้อ2ถาดก็วางถาดทับกันเลย เอาด้านล่างทับนะ ส่วนชั้นบนเราใช้กระดาษปูทับอีกทีค่ะ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็เปิดรดน้ำวันละกี่ครั้ง2ครั้งใช่2ครั้งวันที่3เริ่มออกแดดนะคะ
ครั้ง
ออกแดดรำไรได้ แล้วก็ประมาณวันที่7วันที่8ก็เริ่มตัดกินได้นะคะ สมมุติว่าทำเสร็จแล้วตัดกินเรียบร้อยดินเนี่ยเราใช้ไม่ได้แล้วเราต้องเอาไปล้างนะ สมมติเราจะทำรดต่อไปก็คือเทดินทิ้งหมดเลย แล้วก็ล้างผักให้สะอาดเพราะไม่งั้นมันจะเกิดเชื้อรา แล้วเวลารดน้ำเนี่ยก็ห้ามฉีดน้ำเยอะเกินไปนะ ฉีดให้พอชุ่มแต่ห้ามแฉะเพราะว่าถ้าแฉะเดี๋ยวรามันจะขึ้นนะคะ โอเค อ่ะ เรียบร้อยแล้วสำหรับการปลูกง่ายไหมคะไอแคร์
ได้
โอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวหวังว่ามีอะไรปลูกแล้วสงสัยอะไรมาซักถามกันได้ หรือว่ามีอะไรอัปเดตมาเล่าให้ฟังค่ะ